ณท้องทะเลอันกว้างใหญ่ที่เต็มไปด้วยอันตราย และพร้อมที่จะคร่าชีวิตได้ทุกเมื่อ เส้นทางเดินเรือสินค้าบางเส้นทาง ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเส้นทางแห่งความตาย จากความเสี่ยงนานับประการที่เรือต้องเผชิญ นับตั้งแต่สภาพอากาศที่คาดเดาไม่ได้ พายุที่รุนแรง คลื่นยักษ์ไปจนถึงโขดหินใต้น้ำและกระแสน้ำวนที่ยากจะควบคุม นี่ยังไม่รวมถึงภัยคุกคามจากมนุษย์ด้วยกันเอง อย่างเช่นพวกโจรสลัดด้วยนะครับ วันนี้เราจึงอยากขอพาทุกท่านไปรับชม เส้นทางการเดินเรือในมหาสมุทรที่แสนจะอันตราย ซึ่งจะมีที่ไหนบ้างนั้น ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมกันได้เลย 1. ช่องแคบเดก ช่องแคบเดกตั้งอยู่ระหว่างปลายสุดของทวีปอเมริกาใต้ และคาบสมุทรแอนตาร์กติกาตะวันตก ขึ้นชื่อได้ว่าเป็นช่องแคบที่อันตรายที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ด้วยคลื่นที่สูงได้มากกว่า 10 เมตร รวมถึงยังมีลมแรงและสภาพอากาศที่ปั่นป่วนทำให้เป็นความท้าทายที่น่ากลัวสำหรับนักเดินเรือที่ต้องสัญจรผ่านเส้นทางดังกล่าวนะครับ โดยเส้นทางนี้ได้รับการตั้งชื่อตามเซอร์ฟรานซิสเดกนักสำรวจในศตวรรษที่ 16 นั่นคือเส้นทางที่เชื่อมระหว่างมหาสมุทรแอตแลนติก มหาสมุทรแปซิฟิก และมหาสมุทรใต้ ซึ่งเป็นช่องแคบที่มีความกว้างประมาณ 965 กิโลเมตร ซึ่งถือได้ว่าค่อนข้างที่จะแคบเมื่อเทียบกับขนาดของมหาสมุทรโดยรอบ เมื่อลมและกระแสน้ำพัดผ่านช่องแคบนี้ ลมและกระแสน้ำจะปะทะกัน และทวีความรุนแรงขึ้น ส่งผลทำให้เกิดเป็นคลื่นยักษ์และสภาพอากาศที่เลวร้าย โดยกระแสน้ำเย็นและกระแสน้ำอุ่นที่ผสมเข้าด้วยกัน จะยิ่งทำให้เกิดการปั่นป่วนที่รุนแรงมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ แต่อย่างไรก็ตาม เส้นทางที่อันตรายเส้นทางนี้ นับได้ว่ามีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งในการควบคุมสภาพภูมิอากาศ เพราะเนื่องจากน้ำที่ปั่นป่วนยังช่วยกักเก็บคาร์บอนปริมาณมากในมหาสมุทรลึก ซึ่งมีบทบาทในการควบคุมอุณหภูมิโลก และกระแสน้ำที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานี้ ยังช่วยนำสารอาหารจากมหาสมุทรลึกขึ้นมายังผิวน้ำซึ่งถือได้ว่าเป็นการช่วยรักษาระบบนิเวศทางทะเลที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกด้วยนะครับ 2. ช่องแคบน้ำวน ที่ประเทศนอร์เวย์ นอกจากแสงเหนือที่สวยงามแล้ว ยังมีปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่น่าทึ่งและไม่เหมือนใครอยู่ด้วยนะครับ นั่นก็คือปรากฏการณ์น้ำวนขนาดยักษ์ที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นกระแสน้ำวนไทที่ทรงพลังที่สุดในโลก เซาท์สเตาเมน ตั้งอยู่ในเขตเทศบาลโบโดทางตอนเหนือของประเทศนอร์เวย์ ซึ่งเป็นช่องแคบขนาดเล็กที่มีความยาวเพียงแค่ 3 กิโลเมตรเท่านั้น และมีช่วงที่ช่องแคบแคบที่สุดประมาณ 150 เมตร โดยช่องแคบนี้ทำหน้าที่เป็นเส้นทางในการเชื่อมระหว่างฟยอร์ดขนาดใหญ่อย่างเซาเทนฟยอร์ดกับสเคียสตัดฟยอร์ดซึ่งอยู่ลึกเข้าไปด้านใน ซึ่งหัวใจหลักของปรากฏการณ์นี้ก็คือความแตกต่างของระดับน้ำที่เกิดขึ้นตามรอบในการขึ้นลงของน้ำในแต่ละวัน โดยในช่วงน้ำขึ้นหรือในช่วงน้ำลง ระดับน้ำระหว่างฟยอร์ดทั้งสองจะมีความแตกต่างกันอย่างมาก ซึ่งบางครั้งอาจมีความสูงถึง 1 เมตร จึงทำให้เกิดแรงดันมหาศาลเพื่อปรับสมดุลของระดับน้ำทะเลที่มากกว่า 400 ล้านลูกบาศก์เมตร ที่จะถูกบีบอัดให้ไหลผ่านช่องแคบและตื้นในทุกๆ 6 ชั่วโมง ด้วยความเร็วสูงถึง 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นั่นจึงทำให้เกิดการก่อตัวของน้ำวนขนาดยักษ์ที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางถึง 10 เมตร และมีความลึกได้ถึง 5 เมตร โดยปรากฏการณ์นี้จะยิ่งรุนแรงมากขึ้นเป็นพิเศษ ในช่วงของพระจันทร์เต็มดวง และในช่วงของพระจันทร์ใหม่ ซึ่งเป็นช่วงที่แรงดึงดูดของดวงจันทร์และดวงอาทิตย์จะมีอิทธิพลสูงในการขึ้นลงของน้ำนั่นเองครับ นอกจากนั้นกระแสน้ำที่เชี่ยวกรากนี้ยังได้พัดพาเอาสารอาหารจากใต้ทะเลลึกขึ้นมาสู่ผิวน้ำและทำให้ที่นี่เป็นหนึ่งในแหล่งตกปลาที่ดีที่สุดของประเทศนอร์เวย์ด้วยนะครับ 3. ช่องแคบมะละกา ช่องแคบมะละกาคือเส้นทางเดินเรือที่ทอดยาวระหว่างคาบสมุทรมาลายูกับเกาะสุมาตราซึ่งเป็นช่องแคบที่เชื่อมมหาสมุทรอินเดียกับทะเลจีนใต้ทำให้เป็นเส้นทางที่สั้นที่สุดในการเดินทางระหว่างทวีปเอเชียตะวันออกและเอเชียใต้ ซึ่งเป็นหนึ่งในเส้นทางเดินเรือที่มีปริมาณการจราจรที่หนาแน่นที่สุดในโลกและยังถือเป็นหัวใจสำคัญที่เชื่อมโยงเศรษฐกิจของประเทศจีนประเทศญี่ปุ่นและประเทศเกาหลีใต้เข้ากับยุโรปตะวันออกกลางและแอฟริกาซึ่งในแต่ละปีจะมีเรือมากกว่า 84,000 ลำที่แล่นผ่านช่องแคบนี้คิดเป็นประมาณ 25-30% ของการเดินทางด้วยเรือทั่วโลกโดยเฉพาะพวกน้ำมันและก๊าซธรรมชาติรวมไปถึงสินค้าอุปโภคบริโภคอื่นๆอีกมากมายนะครับ แม้ว่าช่องแคบมะละกาจะมีความสำคัญมากต่อระบบเศรษฐกิจโลกแต่มันก็เป็นหนึ่งในเส้นทางการเดินเรือที่อันตรายมากเช่นเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาด้านการจราจรที่หนาแน่นและยังต้องแล่นผ่านช่องแคบที่บางส่วนก็แคบมากๆจึงทำให้มีความเสี่ยงสูงที่จะเกิดอุบัติเหตุทางเรือที่ชนกันได้รวมถึงยังต้องเสี่ยงต่อการเจอเรือโจรสลัดที่ถึงแม้ว่ามันจะลดน้อยลงไปจากอดีตมากแล้วก็ตามนะครับ 4. แหลมฮอร์น แหลมฮอร์นคือปลายสุดทางตอนใต้ของเกาะโฮโนตซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของหมู่เกาะในเขตเทศบาลกาโบเดอโฮโนตของประเทศชิลีด้วยแหลมแห่งนี้เป็นเส้นแบ่งระหว่างมหาสมุทรแอตแลนติกและมหาสมุทรแปซิฟิกอย่างเป็นทางการ และยังเป็นจุดเชื่อมต่อกับช่องแคบเดรกซึ่งเป็นเส้นทางเดินเรือที่อันตรายที่สุดในโลก โดยการที่จะเดินเรือผ่านแหลมฮอร์นได้นี้ มันขึ้นชื่อในเรื่องของความยากลำบากเป็นอย่างยิ่ง เพราะจะต้องเผชิญกับกระแสลมพายุที่ทรงพลัง ซึ่งไม่มีแผ่นดินใดๆขวางกั้น จึงทำให้เกิดเป็นคลื่นยักษ์ที่มีลมที่รุนแรงอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งยังมีกระแสน้ำวนขั้วโลกแอนตาร์กติกที่ไหลอ้อมผ่านแหลมฮอร์น จึงทำให้กระแสน้ำยิ่งทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น ซึ่งเป็นเหตุผลให้เรือจำนวนมากต้องอับปางลง ซึ่งก่อนที่จะมีการสร้างคลองปานามา การเดินทางจากมหาสมุทรแอตแลนติกไปสู่มหาสมุทรแปซิฟิกจำเป็นที่จะต้องผ่านแหลมฮอร์น จึงทำให้ที่นี่เป็นเส้นทางการค้าที่มีความสำคัญ และเป็นบททดสอบที่นักเดินเรือจะต้องเผชิญหน้ากับอันตรายเหล่านั้น ซึ่งในปัจจุบันการเดินทางผ่านแหลมฮอร์นด้วยเรือใบ ถือเป็นหนึ่งในเกียรติยศสูงสุดสำหรับนักเดินเรือ และยังถือเป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จในการเอาชนะความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของท้องทะเล โดยมีการสร้างอนุสาวรีย์ดิอัลบาทอสบนแหลมฮอร์นเพื่อรำลึกถึงนักเดินเรือหลายพันคนที่ต้องสังเวยชีวิตอยู่ที่บริเวณนี้นั่นเองครับ 5. อ่าวเอเดน อ่าวเอเดนเป็นพื้นที่ที่ถูกพูดถึงอยู่บ่อยครั้งในฐานะของแหล่งโจรสลัด แต่แท้จริงแล้วที่นี่คือจุดยุทธศาสตร์ทางทะเลที่มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการค้าและการเมืองระหว่างประเทศ ด้วยอ่าวนี้เปรียบเสมือนเป็นเส้นทางคมนาคมหลักที่เชื่อมต่อโลกตะวันตกกับโลกตะวันออกเอาไว้ด้วยกัน ด้วยอ่าวเอเดนตั้งอยู่ระหว่างชายฝั่งทางตอนใต้ของประเทศเยเมนและประเทศโซมาเลีย โดยที่อ่าวแห่งนี้เป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางเดินเรือที่เชื่อมทะเลเมดิเตอร์เรเนียนและมหาสมุทรอินเดียเอาไว้ด้วยกัน โดยอ่าวเอเดนเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางเครื่องเทศในอดีต และยังคงเป็นเส้นทางหลักในปัจจุบันสำหรับในการขนส่งสินค้าที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ สินค้าอิเล็กทรอนิกส์ สินค้าอุปโภคบริโภค น้ำมันและก๊าซธรรมชาติเป็นต้น แต่การจะเดินทางผ่านเส้นทางของอ่าวเอเดนก็อาจเสี่ยงถูกปล้นจากพวกโจรสลัด เพราะที่นี่เคยเป็นพื้นที่ที่มีการปล้นเรืออย่างรุนแรงที่สุดในโลก โดยเฉพาะจากพวกโจรสลัดโซมาเลียในช่วงต้นศตวรรษที่ 21 แม้ว่าในปัจจุบันปัญหาโจรสลัดโซมาเลียจะลดลงไปมากแล้วก็ตาม แต่ก็อย่าประมาทไม่ได้นะครับ อีกทั้งบริเวณแห่งนี้ยังมีความไม่สงบทางการเมืองในประเทศเยเมนและโซมาเลียที่ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงในทะเลที่มีการโจมตีเรือด้วยขีปนาวุธจากฝั่ง หรือการวางทุ่นระเบิดจนกลายเป็นภัยคุกคามใหม่ที่เหล่านักเดินเรือต้องพบเจอนะครับ 6. ช่องแคบบอสฟอรัส ช่องแคบบอสฟอรัสเป็นช่องแคบธรรมชาติที่คั่นระหว่างทวีปยุโรปและเอเชียในประเทศตุรกี มีความยาวประมาณ 31 กิโลเมตร มีความกว้างที่สุดประมาณ 3.5 กิโลเมตร และมีส่วนที่แคบที่สุดเพียงแค่ 700 เมตร ณ จุดเชื่อมต่อกับทะเลดำและทะเลมามาลา โดยเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางเดินเรือที่เชื่อมต่อกับทะเลดำและทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ช่องแคบนี้เป็นเส้นทางสำคัญสำหรับการค้าและการขนส่งสินค้า โดยเป็นจุดผ่านของเรือบรรทุกสินค้าและเรือน้ำมันที่มุ่งหน้าสู่ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนและตลาดโลก แม้จะมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง แต่บอสฟอรัสก็เป็นหนึ่งในเส้นทางการเดินเรือที่อันตรายที่สุดในโลก เพราะด้วยการจราจรที่หนาแน่นทำให้มีความเสี่ยงสูงที่อาจจะเกิดอุบัติเหตุที่เรือจะชนกันได้ อีกทั้งตลอดเส้นทางยังมีโค้งที่หักศอกมากถึง 12 โค้ง นอกจากนี้ยังมีกระแสน้ำที่ซับซ้อนและแปรปรวนเป็นอย่างมาก จึงทำให้การควบคุมเรือโดยเฉพาะพวกเรือขนาดใหญ่เป็นเรื่องที่ยากลำบาก และด้วยความสำคัญทางยุทธศาสตร์ จึงทำให้ช่องแคบนี้เป็นเป้าหมายที่อ่อนไหวต่อภัยคุกคามจากการก่อการร้าย ที่อาจส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจและความมั่นคงของโลกได้เลยนะครับ 7. ช่องแคบแคริบเบียน ทะเลแคริบเบียนเป็นหนึ่งในทะเลที่โด่งดังที่สุดในโลก เพราะไม่เพียงแค่เป็นจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวที่มาชื่นชมความสวยงามของชายหาดและน้ำทะเลสีเทอร์คอยซ์เท่านั้น แต่มันยังเป็นเส้นทางการเดินเรือที่สำคัญ และยังเต็มไปด้วยเรื่องราวในประวัติศาสตร์มาจนถึงปัจจุบัน ทะเลแคริบเบียนเป็นหนึ่งในเส้นทางขนส่งที่สำคัญ โดยเฉพาะการเชื่อมต่อระหว่างคลองปานามา ที่เปิดโอกาสให้เรือสามารถเดินทางระหว่างมหาสมุทรแอตแลนติกและมหาสมุทรแปซิฟิก โดยที่ไม่ต้องอ้อมทวีปอเมริกาใต้ แต่เส้นทางดังกล่าวก็ยังมีอันตรายอยู่ไม่น้อยเลยนะครับ เพราะทะเลแคริบเบียนตั้งอยู่ในแนวทางของพายุเฮอริเคนเขตร้อน ทำให้ในทุกๆปีระหว่างเดือนมิถุนายนถึงเดือนพฤศจิกายน เรือที่แล่นผ่านและผู้อยู่อาศัยบนเกาะต่างๆ ต้องเผชิญกับพายุที่รุนแรงและมีการทำลายล้างสูง นอกจากนั้นยังต้องระวังพวกโจรสลัดด้วย แม้โจรสลัดจะไม่ได้เป็นภัยคุกคามในระดับเดียวกับในอดีต แต่ก็ยังคงมีเหตุการณ์ปล้นเรือประมงและเรือยอชต์เกิดขึ้นบ้างประปราย โดยเฉพาะในบางพื้นที่ที่ใกล้กับชายฝั่งที่ไม่มั่นคง นอกจากนั้นทะเลแคริบเบียนยังคงเป็นเส้นทางหลักสำหรับการลักลอบขนส่งยาเสพติดและสินค้าที่ผิดกฎหมาย ซึ่งเป็นความท้าทายที่หลายประเทศจะต้องร่วมมือช่วยกันแก้ไขปัญหานี้ต่อไปนะครับ 8. ช่องแคบโมซัมบิก ช่องแคบโมซัมบิก เป็นช่องแคบที่กั้นระหว่างประเทศโมซัมบิกและเกาะมาดากัสการ์ซึ่งมีความสำคัญอย่างยิ่งในฐานะเส้นทางการค้าทางทะเลหลักของทวีปแอฟริกาตะวันออก แต่ในขณะเดียวกันก็มีความท้าทาย และต้องเสี่ยงต่ออันตรายอยู่ไม่น้อยเลยนะครับ โดยช่องแคบโมซัมบิกเป็นเส้นทางน้ำที่ทอดยาวกว่า 1,600 กิโลเมตร โดยเส้นทางนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการขนส่งสินค้าโภคภัณฑ์ รวมถึงน้ำมันและก๊าซธรรมชาติจากตะวันออกกลางและเอเชีย ไปยังประเทศต่างๆ ในแอฟริกาใต้ ซึ่งในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ได้มีการค้นพบแหล่งก๊าซธรรมชาติขนาดใหญ่ในบริเวณชายฝั่งของโมซัมบิก ซึ่งทำให้ช่องแคบนี้มีความสำคัญทางเศรษฐกิจ ในฐานะศูนย์กลางพลังงานแห่งใหม่ด้วยนะครับ แม้ว่าจะมีความสำคัญอย่างยิ่งยวด แต่ช่องแคบโมซัมบิกก็มีปัจจัยเสี่ยงที่น่ากลัว ไม่ว่าจะเป็นปัญหาพวกโจรสลัดและการก่อการร้าย รวมไปถึงยังต้องเผชิญกับพายุไซโคลนเขตร้อน โดยเฉพาะในช่วงเดือนพฤศจิกายนไปจนถึงเดือนเมษายน ซึ่งพายุเหล่านี้สามารถทำให้เกิดคลื่นสูง และมีลมที่แรง อีกทั้งยังเป็นอันตรายต่อเรือได้เป็นอย่างมาก อีกทั้งยังต้องระวังเรื่องความไม่สงบทางการเมืองและเศรษฐกิจในบางพื้นที่ของประเทศโมซัมบิก ที่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อความปลอดภัยในทะเล จึงทำให้กองทัพเรือนานาชาติต้องเพิ่มการลาดตระเวนที่บริเวณนี้มากขึ้นนั่นเองครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับ 8 เส้นทางการเดินเรือสุดโหดที่เราได้นำมาฝากกันในวันนี้ หวังว่าทุกท่านคงจะชื่นชอบเนื้อหาที่เรานำมาเสนอนะครับ และก่อนจะจากกันไป ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้สักหน่อยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานั่นเองครับบาย